สวัสดีนะคะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง myyouis นะคะ วันนี้หยกขอมาถามน้องๆทุกคนหน่อยว่าทำไม พอเวลาคลิปไหนที่แบบว่าเหวินกับแบร์เล่นด้วยกันน่ะ เล่นคลิปด้วยกันน่ะ มักจะมีคำอะไรมาเสมอค่ะทุกคน พวกคลิปที่มันขึ้นหมื่นแล้วอ่ะทุกคนมันมักจะมีคนมาถามกันว่า ศพกลัวแล้วผู้ชายห่วยๆหรือว่าแบบว่าคลิปที่แบบว่าหยกอ่ะเอาคุณผู้หญิงคนอื่นมาแทนที่เหวินนะทุกคน คือผู้หญิงคนอื่นอ่ะเนี่ย อย่างผู้หญิงคนเนี้ยหรือผู้หญิงคนอื่นๆที่แบรนด์แบบมันชอบเอามานะทุกคนจริงๆอ่ะหยกเอามาเพื่อการแสดงค่ะทุกคน เพราะมันมีคนคอมเมนต์มากันบอกว่ามาพิมพ์มาด่าแมนเยอะมากเลยนะจ๊ะบอกว่า <laughs> บอกอะไรนู่นนี่ด้านพิมพ์มาด่าแมนนะทุกคนว่าชอบมีผัวคนอื่นมีอะไรก็นานาอะไรมานู่นนี่นั่นมาหมดเลยค่ะทุกคน <laughs> หยกขอถามน้องๆหน่อยน้องจะด่ากันทำไมคะ แมนก็จริงๆอ่ะแมนเขารักเวิร์นนะทุกคนทุกคนก็เข้าใจด้วยเพราะว่าจริงๆแมนเขาไม่ได้มี ไม่ได้มีชู้มีอะไรทางด้านนะทุกคนก็หยกเอามาเพื่อการแสดงนะทุกคน <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าหยกเอามาแค่เอามาแค่หลอกเวิร์นใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่ค่ะทุกคนเอามาเพื่อการแสดงค่ะทุกคนทุกคนต้องเข้าใจด้วยนะคือมักจะมีคนพิมพ์มาบอกคอมเมนต์มากันมาเสมอมาพิมพ์อะไรด่ามานู่นนี่นั่นนะคะว่ามาด่าแมนอะ หยกหยกวันนี้หยกเลยจะให้แมนมาถามทุกคนหน่อย ว่าจะแก้ปัญหานี้ได้ยังไงได้จากนี้ ว่าแมนตอบเลยค่ะอ่ะผมต้องตอบด้วยนะ เอาสิแมนฉันอยากให้เธอลอง เออก็ได้ น้องๆครับคนที่อยู่ในที่ดูคลิปนี้อยู่หรือคนอื่นๆที่เพิ่งมาติดตามพี่ ขอถามพี่ติดตามช่อง myyouis ผมขอถามทุกคนหน่อยได้บ่ คุณจะมาพิมพ์ด่าผมทำไม <laughs> พอเวลาแบบว่ามีการแสดงอะไรที่มักจะชอบด่าผมทุกครั้งเลยนะ ผมผิดอะไรด้วย เพราะว่าทุกคนจะเห็นว่าผมไม่มีสาวคนอื่นใช่ไหม จริงๆอ่ะยกตอบต่อ จริงๆไม่ใช่ค่ะทุกคนจริงๆแล้วอ่ะ แมนอ่ะมันเป็นคนที่แบบรักเวิร์นมากนะคะทุกคนอย่าโม้นะทุกคนเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะแมนเขาก็รักเวิร์นมากนะคะและทุกคนก็บอกกันว่า แมนอ่ะมีผัวคนอื่นชอบเอาสาวมาเอาสาวมาเพื่อการแสดงทุกคนเอามาเพื่อการแสดงทุกคนเข้าใจบ่คำว่าเข้าใจคำว่าการแสดงไหมคะ <laughs> ใช่ไหมแมนใช่ มันก็เป็นการแสดงก็ถูกแล้วป่ะเออ <laughs> มันมักจะมีคนพิมพ์มาด่ากันเสมอใช่ไหมแมนใช่ คุณจะด่าแต่ผมมันด่าแต่เวิร์นด้วยสิ <laughs> เพราะว่าเวิร์นก็มีส่วนผิดเหมือนกันที่เวิร์นชอบแสดงแบบว่าอะไรก็ไม่รู้ฉันก็ไม่เข้าใจทุกอย่างสิ่งทุกอย่างได้ทั้งสิ้น แล้วผมผิดอะไรด้วย <laughs> ฉันจะบอกว่าแมน เหวินกับแมนผิดทั้งสองคนเลยนะเพราะว่า ทำมาเพื่อการแสดงทุกคนมันไม่ได้ผิดอะไรทั้งสองคนได้หรอกไหมใช่ไหมใช่ใช่ฉันว่าก็ถูกแล้ว <laughs> แล้วทุกคนจะมาพิมพ์ด่าแมนทำไมเพื่อ <laughs> เพราะหยกก็ไม่อยากจะตอบทุกคนมากนะทุกคนก็อย่าเข้าใจหยกด้วยหยกไม่อยากตอบทุกคนเยอะใช่ไหมแมนใช่ใช่ฉันไม่อยากตอบทุกคนถูกไม่อยากให้หยกตอบเยอะมันเยอะมากเลยนะ มันมักจะมีคนด่าแต่ผมแล้วไม่ด่าเหวินมั่งเหรอ <laughs> เหวินมันก็ผิดเหมือนกันนะเพราะว่าเหวินมันก็แค่จะจะบอกว่าไอ้เหวินมันก็ผิดเพราะว่าเหวินน่ะก็แบบว่าทำร้ายแบบว่าพยายผู้สาวไง <laughs> เหวินมันก็ผิดแต่แต่ว่าทุกคนมาด่าแค่แมนคนเดียวมันเกี่ยวอะไรด้วยวะ <laughs> หยกขอพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า แมนอะมันเป็นคนนี้มันชอบอยู่กับเหวินนะแต่ว่าเขาเอาสาวมาเพื่อการแสดงทุกคนเข้าใจบ่ <laughs> มาทำเพื่อการแสดงของช่องเราค่ะทุกคนและทุกคนถ้าหยกไม่เอามา มันจะมีคนพิมพ์มาด่าหยกไหม ถ้าหยกไม่เอามาคนดูหยกก็น้อยนะทุกคนเพราะว่าถ้าไม่เอาสาวมาคนดูมันก็น้อยอ่ะเพราะมันก็มีทางเดียวแล้วอ่ะทุกคนมันจะให้ทำยังไงหรอ มันไม่มีทางเลือกแล้วจะให้ทุกคนทำยังไง <laughs> ทุกคนหยกก็ขอโทษด้วยนะคะแต่ว่า ทุกคนล่ะชอบมักจะพิมพ์มาด่าแมนโดยเสมอหยกก็เลยมาบอกย้อนหลังเพื่อแก้ไขสถานการณ์นี้นะคะ จริงๆอ่ะแมนมารักเหวินแต่ว่าเอามาเพื่อการแสดงสาวอ่ะเอามาเพื่อการแสดงแต่ละคนเอามาเพื่อการแสดง <laughs> แต่ทุกคนก็มาด่าคอมเมนต์พวกแบบคนดูหมื่นๆอ่ะหรือรวมคลิปอื่นด้วยนะ พิมพ์มากันเยอะมากแต่ว่าหนูว่าหยกว่าสองคลิปอ่ะมันมักจะพิมพ์มากันสองคลิปที่มันขึ้นหมื่นอ่ะสองสองคลิป ก็คือตาที่ใช้ต้นฉบับตายาบาลัก ยาบา <laughs> มันชื่อว่าชื่อโพสอะไรนะหยกลืมแล้ว <laughs> อะส่วนอีกอันนึงนะคะแมนที่แมนอ่ะมันนอกใจเหวินใช่ไหมไม่ใช่แมนมันไม่ได้นอกใจค่ะทุกคนทุกคนก็เข้าใจ เหวินกับแมนด้วยนะ <laughs> เพราะจริงๆแล้วอ่ะแมนมันไม่มีส่วนผิด ที่เหลือมันก็แค่การแสดงทุกคนเข้าใจบอ <laughs> ไม่ไม่อย่างนั้นหยกจะพูดอีสานอย่างเดียว <laughs> ไม่ไม่ดีกว่าทุกคนหยกพูดอีสานไม่ค่อยหมด คือมันจะพูดได้แค่บอกับสูค่ะเนี่ย <laughs> ก็ มันจะมีคลิปบอกฮู้เลยนะแต่ว่ามันนานแล้วไงหยกไม่ค่อยอัดแล้วเพราะว่าหยกต้องการคนดูเยอะกว่าเดิม หยกต้องการคนดูให้เยอะกว่าเดิมนะทุกคนต้องเข้าใจแมนกับเหวินด้วยนะจริงๆแล้วอ่ะแมนมันมันแมนอ่ะมันไม่ได้มีสาวคนอื่นแมนต้องการให้เขาอ่ะมาร่วมถ่ายการแสดงด้วย เพราะว่าเพื่อมาการแสดงไง ทุกคนจะพิมพ์มามักก็ผสมควรพิมพ์อะไรมันมาหรอ เข้าใจอะไรบ้า เข้าใจเข้าใจป่ะคำว่าการแสดงอ่ะ <laughs> หยกจะพูดครั้งนี้นะเพราะว่าครั้งนี้เป็นมักจะมีคนด่ามาสองคอมเมนต์เลยนะหยกก็พยายามตอบไปว่าแค่การแสดงค่ะจะผิดอะไรมาก <laughs> มันจะมีคนคิดมากแล้วก็คอมเมนต์มาบอกนะ บางอันหยกก็ลืมนะคอมเมนต์กลับนะทุกคนหยกก็จะไปคอมเมนต์กลับว่าให้การแสดง คุณคนเข้าใจคำว่าการแสดงบอเข้าใจบอ ไม่อย่างนั้นนะหยกก็จะ หยกอะอยากเล่นแต่ว่าหยกอะต้องเอาสาวมาร่วมสู่มาร่วมเล่นด้วยแต่ว่า แมนอะมันไม่ได้นอกใจเหวินจริงๆแล้วอะ แมนอะเขารักเหวินโดยเสมอเลยใช่ไหมเหวินเออใช่ <laughs> ใช่ไงแมนก็ไม่มีส่วนผิดทุกคนเข้าใจปะเข้าใจไหม ถ้าทุกคนไม่เข้าใจนะเชิญนะเชิญ หยอกเล่นหยอกเล่นจริงๆแล้วอ่ะแม่ทุกคนอะมาจริงๆแล้วอ่ะแมนเขารักเหวินโดยเสมอเลย และเขามาร่วมเอาสาวมาเพื่อร่วมการแสดงไม่ได้เอามาเพื่อมามีชู้โดยตรง <laughs> หยกไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรแล้วเนี่ย หยกก็ขอให้ทุกคนเข้าใจล่ะทุกคนหยกไม่อยากให้ผู้ติดตามหยกน้อยลงแล้วก็ คนดูหยกจะน้อยลงด้วยนะคะ <laughs> หยกก็เลยอยากว่าจะไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรแล้วเนี่ย นั้นทุกคนหยกคิดว่า อย่าด่าแมนเลยแมนมันไม่มีส่วนผิดค่ะทุกคนจริงๆแล้วอ่ะ แมนก็แค่ทำคลิปเพื่อแมนเพื่อเอาสาวมาเฉยๆสาวเพื่อร่วมการแสดงมันไม่ได้ ไม่ได้เอามาเพื่อมีชู้โดยตรงทุกคน <laughs> ใช่ไหมใช่ น่ะเหวินก็รู้ตัวเลย <laughs> แมนอ่ะไม่มีส่วนผิดแต่เหวินอ่ะ ทั้งสองคนไม่ผิดเลยแต่ว่าหยกคิดว่าสองคนผิดเพราะว่าเหมือนแบบเหมือนทำร้ายชีวิตจิตใจ <laughs> ส่วนแมนก็ชอบนอกใจ <laughs> แต่หยกคิดถูกแล้วไม่ใช่ค่ะทุกคนมันแค่การแสดงทุกคนเข้าใจไหม คราวนี้หยกจะบอกครั้งนี้นะเพราะว่าบางคลิปเนี่ย มักจะมีคนถามหรืออะไรมาเสมอนะแต่พวกขาพวกถามมาหยกไม่ซ่อนแต่ว่าพวกคำนี่แบบไม่เข้าใจคำว่าการแสดงอะถ้าหยกเห็นพิมพ์มาอีกนะหยกซ่อนนะทุกคนเพราะว่ามันมักจะมีคนพิมพ์ว่ามันจะมักมีคนพิมพ์มาเพื่อไม่เข้าใจเลยนะแต่หยกไม่อยากซ่อนทุกคนเลยช่วงเนี้ย หยกอะขี้เกียจซ่อนหยกต้องการให้ทุกคนน่ะมีส่วนร่วมคอมเมนต์ด้วยหยกไม่อยากให้ทุกหยกไม่อยากซ่อนแต่ว่า <laughs> มันมีคนชอบพิมพ์มาเสมอเลย ใช่ไหม เหวิน ใช่นะ มันมักจะมีคนพิมพ์มาด่าเธอดูเสมอเลยแม่ ใช่ แมนก็โดนพิมพ์ด่ามาทุกคลิปเลย แมนก็เลยมาพูดให้เข้าใจมากขึ้นนะทุกคน คลิปนี้ จบเพียงเท่านี้นะทุกคน บ๊ายบาย